สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเนตรนะคะใน To Kick Life Learn at Home ค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะจำได้ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรกันมาคะ ใครจำได้เอ่ย เรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องของส่วนประกอบของเมาส์นั่นเอง แต่เอ๊ะเมาส์ของเรามีส่วนประกอบด้วยกันกี่ส่วนคะ1ส่วน 2ส่วน หรือ3ส่วนคะเด็กๆ กี่ส่วนเอ่ย กี่ส่วนคะ ตอบพร้อมกันค่ะ มีด้วยกัน 3 ส่วนค่ะ นั่นก็คือ ปุ่มซ้าย ปุ่มขวา และก็วงล้อค่ะ และครั้งที่แล้วเด็กๆยังได้ไปฝึกการจับเมาส์ด้วยใช่ไหมคะ เอ๊ะจับเมาส์มือไหนคะ ซ้ายหรือขวาเอ่ย ข้างไหนคะค่ะ และเดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูเนตรนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปใช้เมาส์อีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นการจับเมาส์หรือคลิกเมาส์แบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนตรนะคะ เตรียมนิทานมาฝากเด็กๆด้วย1เรื่องนะคะ จะพาเด็กๆค่ะ ไปช่วยพี่คลิกกับพี่แทน ไปยังเมืองของทะเลทราย เอ๊ะ เราจะไปตามหากูรูจีน่ากัน เด็กอยากไปไหมคะ คนไหนอยากไปยกมือขึ้น เก่งมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปรู้ด้วยว่าการคลิกเมาส์อีกหนึ่งแบบเป็นแบบไหน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ กับตอนที่ชื่อว่า Drag and Drop ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เสนอตอน Drag and Drop แทนกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณปู่ สวัสดีครับพี่คลิก พร้อมหรือยังครับพี่คลิก
พี่คลิกพร้อมแล้วครับ เมียว
เมียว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 
เมียว
เมียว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 
พี่คลิกว่าเราต้องใช้โหมดแปลภาษาอีกครั้งแล้วล่ะครับน้องแทน
ครับพี่คลิก อย่าหนีไปเที่ยวคนเดียวอีกนะลูก ถ้าไม่ได้เจอหน้ากันอีกจะทำยังไง
ลูกขอโทษครับคุณแม่ ต่อไปเนี้ย ผมจะไม่แอบไปเที่ยวเล่นที่ไหนคนเดียวอีกแล้ว
ขอบคุณพวกท่านทั้งสองที่เปิดประตูเมืองให้ลูกของเรากลับบ้านมาหาเราได้ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็ขอให้บอกได้เลย พวกเราสองคนมาตามหากูรูจีน่าเพื่อสอบถามวิธีคลายคำสาปให้แม่มดน้อยมาลีที่ติดอยู่ในหนังสือนิทานอีบุ๊กอะครับ เราทราบว่ากูรูจีน่าอยู่ที่ไหน เราจะพาพวกท่านไปเอง ตามเรามาหยุดได้ กูรูจีน่าอยู่ในถ้ำแห่งนั้น ขอบคุณครับราชินีที่มาส่ง นี่ต้องเอาไว้เปิดประตูถ้ำแน่เลย
น่าจะใช่นะครับ
ภาพบนจอภาพนี้น่าจะเป็นวิธีเปิด เปิดไม่ได้แฮะ
ที่หน้าจอ มีคำว่าคลิกแปลว่าให้คลิก ส่วนคำนี้คือคำว่า drag แปลว่าลาก หมายถึงน้องแทนต้องกดนิ้วชี้ค้างเอาไว้แล้วลากเมาส์ จากนั้นคำว่า drop หมายถึงให้น้องแทนปล่อยเมาส์โดยการยกนิ้วชี้ขึ้นครับ ง่ายๆก็คือ คลิกนิ้วชี้ค้างเอาไว้ ลากเมาส์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ แล้วค่อยปล่อยเมาส์ยังไงล่ะครับ คลิก ลาก ปล่อย คลิก ลาก ปล่อย
แทนเข้าใจแล้วครับ พี่คลิก ประตูไม่ยอมเปิดอ่ะแทนทำผิดตรงไหนล่ะครับพี่คลิก
พี่คลิกว่าน้องแทนน่าจะปล่อยเมาส์เร็วเกินไปนะครับ ใจเย็นๆ ลองลากเมาส์จนประตูเปิดให้สุดก่อน แล้วค่อยปล่อยครับ
เพื่อนๆช่วยแทนเปิดประตูโดยการพูดคำว่า คลิก ลาก ปล่อย ไปด้วยกันนะครับ คลิก ลาก ปล่อย สำเร็จ เปิดประตูถ้ำได้สำเร็จแล้วนะคะ แทนกับพี่คลิกจะได้เจอกุรุจิน่าหรือไม่ อดใจไว้รอนะคะเด็กๆ
เด็กๆคะนิทานของคุณครูเนตรสนุกไหมคะ และเด็กๆคะพี่คลิกกับพี่แทนเนี่ยไปเจอกูรูจีน่าหรือยัง เจอหรือยังคะ เจอหรือยัง ยังไม่เจอแต่ว่าพี่คลิกกับพี่แทนสามารถเปิดประตูได้แล้ว โดยการใช้เมาส์แบบไหนคะ ใช้เมาส์คลิก ลาก ปล่อย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า drag and drop นั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปฝึกคลิกเมาส์กันนะคะ เด็กๆ นะคะต้องทำกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงสักก่อน โดยการฝึกกำกำกำ กำกำกำ เดี๋ยวเราจะไปฝึกกำมือพร้อมกับเพลงลูกบอล งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงลูกบอลกันเลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมทำท่ากำลูกบอลตามเพลงด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
กลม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  ลูกบอลกลมกลมของเรา กำกำำลูกบอลกลมกลมลูกบอลกลมกลมของเรา ชูไปทางขวามือของเราเขย่าสองสามที ชูไปทางซ้ายมือของเราเขย่าอีกสองสามที ส่งไปมือขวา ส่งไปมือซ้าย กำกำกำลูกบอลกลมกลมลูกบอลกลมกลมของเรา
กล้ามเนื้อมือของเด็กๆแข็งแรงหรือยังคะ เมื่อกี้เราไปกำลูกบอลกันมาแล้วนะคะ เพื่อบริหารกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงก่อนที่เราจะไปฝึกคลิกเมาส์กันนั่นเองนะคะ และคุณครูเนตรก็ยังมีเพลงค่ะ มาฝากอีกหนึ่งเพลงกับเพลงที่ชื่อว่า Mouse นั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเพลง Mouse ของเราร้องยังไง เดี๋ยวเด็กๆไปร้องตามในเพลง Mouse กันเลยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ฉันมีชื่อว่าเมาส์สะกดว่า MOUSE ลองจับฉันดูสิ แล้วลากไปที่ที่เธอต้องการ ลากฉันไปทางซ้าย ลากฉันไปทางขวา กดปุ่มคลิก อย่ารอช้า ลองเข้ามาคลิกกัน คลิก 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 คลิก
เป็นไงคะเด็กๆไปฟังเพลง Mouse กันมาแล้วนะคะร้องตามกันได้ไหมเอ่ยคุณครูเนตรเชื่อว่าเด็กๆอนุบาล2ของคุณครูเนตรร้องเพลง Mouse ได้ทุกคนแน่นอนค่ะและวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูเนตรบอกแล้วนะคะจะพาเด็กๆนะคะมาฝึกคลิกเมาส์โดยการคลิกเมาส์แบบ คลิกลากปล่อยนะคะ ถ้าเราจะต้องคลิกเมาส์เนี่ยเราต้องจับเมาส์ด้วยมือข้างไหนคะเด็กๆมือข้างไหนคะมือข้าง ขวานั่นเองมือนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ให้นิ้ว ใช้นิ้วไหนคะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางวางอยู่บนเมาส์ใช่ไหมคะและที่สำคัญเลยเราก็จะใช้นิ้วชี้นะคะคลิกลงไปบนเมาส์แบบนี้คลิก และเด็กๆก็ ลากเมาส์ช้าๆลากปล่อยอีกรอบนึงค่ะ คลิก ลากปล่อย แบบนี้ค่ะเด็กๆ เขาเรียกว่าการคลิกลากปล่อย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า drag and drop นะคะ เด็กๆ อย่าลืมลองไปฝึกคลิกลากปล่อยกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ คุณครูเนตรนะคะ จะพาเด็กๆไปเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆ คะ คุณครูเนตรมีอีกหนึ่งภารกิจค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ 39 ให้น้องๆ ค่ะ ช่วยพี่คลิกลากเส้นตามทิศทางที่กำหนด เพื่อพาเมาส์ย้ายรูปภาพ และตัวอักษรไปยังจอภาพด้วยนะครับ เด็กๆดูสิคะภาพของเราน่ารักมากๆเลยนะ เด็กๆดูภาพแรกค่ะ คุณเนตรขอเฉลย1ข้อเนาะ ภาพแรกค่ะเด็กๆค่ะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพพระราชา คิงพระราชา เราจะพาพระราชาและตัวอักษรนะคะ คือตัว K นั่นเอง เข้าไปอยู่ในจอภาพ เด็กๆก็แค่ใช้ ดินสอค่ะ ลากเส้นจากเมาส์นะคะ ไปยังจอภาพเลย แค่นี้เองทำได้ไหมคะ และข้อที่เหลือเด็กทำเองเนาะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับ Two Click Live Learn at Home วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี